ใครดูก่อนจองก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ทันแน่เลยนะครับ ฟันธงการันตีกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ ราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถเดิมๆมือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆ ใหม่แท้ๆครับ คันนี้วิ่งมา สองแสน กว่ากิโลครับ แต่ว่าในส่วนของราคาผมบอกเลยครับว่ามันคุ้มจริงๆครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่สภาพเนี่ยนะฮะ สวยๆเลยครับ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ รถเครื่องเดิมๆ สีบางๆครับ สวยกริบเลยห้องเครื่องเนี่ยใสมากครับ อุปกรณ์ต่างๆ ครบครันครับ คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆ สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญาครับเพื่อนๆ ใครเครดิตดีออกรถศูนย์บาทครับ มาจัดได้เลยครับ คันนี้สวยลงตัวเบาะหนังสวยๆครับ คอนโซลติดจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ทันสมัยเลยครับท่านี้นะฮะ สวยๆลงตัวทุกอย่างเลยเพื่อนๆ รีบมาจัดไปเลยครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ มีบริการจัดส่งรถทั่วประเทศ มีบริการเซ็นสัญญาทุกจังหวัดครับ ผ่อน สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญาต้องรีบแล้วครับคันนี้ ใครต้องการรถประหยัดน้ำมันเนี่ยเอาคันนี้ไปใช้ครับ เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับ ประวัติดีมากๆครับคันนี้มาจัดไปครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ สวยๆลงตัวนะครับ รีบเลย